สวัสดีครับ นี่คือรายการภาษาใต้ฉบับชาวบ้านครับ วันนี้ผมขอนำเสนอคำภาษาถิ่นที่น่าสนใจอีกสักหนึ่งคำ นั่นก็คือคำว่า เดือน เดือน เขียนอย่างนี้ครับ ดอเด็ก สระเอือ นอหนูสะกด อ่านว่า เดือน เดือน แต่คำนี้ชาวปากใต้จะออกเสียงเป็นเดือน เดือน คำว่า เดือน เดือน ในกรณีที่ทำหน้าที่เป็นคำนาม คำว่า เดือน เดือน ของชาวปากใต้นี่ก็จะมีความหมายดังต่อไปนี้ ในความหมายที่หนึ่ง เดือน เดือน หมายถึง ดวงเดือน ดวงจันทร์ หรือพระจันทร์ เดือน หมายถึงดวงเดือน ดวงจันทร์ หรือพระจันทร์ ในความหมายที่สอง เดือน เดือน ก็จะตรงกับคำว่าเดือนของภาคกลาง ก็หมายถึงมาตราที่ใช้นับเวลา เช่น เดือน 1 ยัง 30 วัน เดือน 1 ยัง 30 วัน ก็หมายความว่า เดือน 1 นั้นน่ะ มีอยู่ 30 วัน ในความหมายที่สาม เดือน เดือน ก็หมายถึงไส้เดือนที่อยู่ในดินนะครับ หรือพยาธิไส้เดือนที่อยู่ในท้องของคน คำว่าเดือน เดือน อาจจะหมายถึงไส้เดือน หรือพยาธิไส้เดือน ดังในประโยคที่ว่า ลูกเราสงสัยอีเป็นเดือน ลูกเราสงสัยอีเป็นเดือน หมายความว่า ลูกเราเนี่ยสงสัยจะเป็นพยาธิไส้เดือน ในความหมายที่สี่ เดือน เดือน แปลว่าเอือน เอือน เป็นโรคชนิดหนึ่ง ซึ่งจะเกิดกับมะพร้าวแก่ เนื้อของมันจะมีบางส่วนที่จะมีเป็นแผ่นบางๆ แล้วไม่ขรุขระ มีขรุขระ ขรุขระ รสชาติตรงนี้ก็จะหวานไม่มัน เรียกว่า พร้าวเป็นเดือน พร้าวเป็นเดือน ก็หมายความว่ามะพร้าวเป็นโรคเอือนนั่นเอง ในความหมายที่ห้า เดือน เดือน หมายถึงไหล คือรากของไม้เถาบางชนิด เช่น พริกไทย หรือพลู ชาวปากใต้จะเรียกว่า เดือน เดือน ก็คือไหลของเถาไม้บางชนิด จำพวกพริกไทยหรือพลู ดังในประโยคที่ว่า เดือนนี้ เดือนพลูนี้ไม่รู้อีเอาไปปลูกได้ไหม เดือนพลูนี้ไม่รู้อีเอาไปปลูกได้ไหม หมายความว่า ไร่ของพลูเนี้ยไม่รู้จะเอาไปปลูกได้ไหม ครับ ถ้าหากว่าท่านชอบใจก็จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ก็จะเป็นพระคุณครับ